สวัสดีครับ ผมนิวจากช่อง YellowHead นะครับผมแล้วก็กลับมากับคลิป LEGO Polybag The Series กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับซองนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซองที่ต่อเนื่องมาจากตอนที่ผมทำตัว เอ ดี ยู Walker นะครับผมคือใน Polybag ของตัว Alien Conquest นะครับมันก็จะมีตัวซอง Polybag เนี่ยอยู่ทั้งหมด สอง ตัวนะครับก็คือตัว เอ ดี ยู Walker ที่เป็นเหมือน Exosuit นะครับผมที่เป็นเดินได้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของ Jetpack ซองนี้นะครับก็จะเป็นตัว Polybag Alien Conquest นะครับผมในรหัส สามศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับในชื่อว่า เอ ดี ยู Jetpack นะครับผมซองนี้เนี่ยบอกเลยว่าเอามาเพื่อให้เข้าเซตและเข้าธีมกับตัว Alien Conquest ที่มีอยู่นะครับผมให้มันครบๆนะจบๆไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาประกอบดูว่าต่อแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปลองดู เดี๋ยวเรามาลองดู detail คร่าวๆกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะก็โดยคร่าวๆเนี่ยตัวนี้จะเป็น minifigure ที่มาพร้อมกับตัวปีก jetpack นะครับผมแล้วก็มี prop หลักๆมาให้ สอง ชิ้นนะครับก็จะเป็นกล้องส่องทางไกลแล้วก็ปืนพกนะครับผม โดย jetpack ด้านหลังนะครับก็จะเป็นปีกสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นชิ้นเรียบสี่คูณสองสีเทานะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นชิ้นตะแกรงเหมือนเป็นไอพ่นนะครับผมโดยด้านบนนะครับก็จะเป็นเหมือนจรวดสีใสสีส้มสองชิ้นนะครับ ตัว minifigure นะครับก็จะเป็นหน่วย เอ ดี ยู นะครับผมเหมือนกับตัวซองที่เป็นตัว เอ ดี ยู Walker เลยนะครับหมวกก็เปิดหน้ากากไม่ได้เหมือนเดิมนะครับตัว minifigure นะครับหัวก็จะเป็นแบบหัวเหลืองนะครับแล้วก็ให้มาสองหน้าโดยหน้าแรกนะครับก็จะเป็นหน้าแบบยิ้มกวนๆนะครับผมส่วนหน้าที่สองเนี่ยเหมือนแบบสงสัยสงสัยนิดนึงนะครับชุดนะครับก็จะเป็นของหน่วย เอ ดี ยู นะครับผมเหมือนกับตัวซีรีส์ที่เป็น Alien Conquest ตัวอื่นๆเลยนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับถ้าใครมีตัว เอ ดี ยู Walker อยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำให้ไปตามหามาอีกสักตัวนะครับให้มันเข้าเซตกันหรือถ้าใครมีเซตตัว Alien Conquest อยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าเก็บให้ครบอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม อ่าโดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับแต่แต่เสียดายนะครับที่อันนี้เนี่ยไม่ได้มีจุดขยับหรือลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนะครับซึ่งมันก็เป็น Polybag อะเนาะมันก็อาจจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากนะครับผม ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดฝาก Subscribe กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ